ดูอะไรอะลูก เขาจะเอาหัวมาใส่นะลูก ไหนน้องจัสมินว่าหัวไหน
อืม
หัวนี้เหรอเออใช่แล้วค่ะ คอยดูคอยดูเฉลยหัวนี้
เอา
อะโอ อะโออะโอ เฮ้ยอะไรเดินผ่านไปเมื่อกี้ ไป ไปดูกันน้องจัสมินไป ไม่พาไปดู อะไรอ่ะ นี่ไงนี่ไงลูก เห็นไหม นี่ไง นี่ไงลูก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วลูกมันมาแล้ว ไปแล้ว มันร้อง ไม่มีอะไรหรอกลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันทำอะไรเราไม่ได้มันอยู่ข้างนอกเห็นไหมเราอยู่ในบ้าน เราต้องเข้าบ้านกันเข้าบ้าน เฮ้ย ปิดประตู ดู มาเปิดดูทีวีบ้านเราด้วย บังอาจมากมาดูทีวีบ้านเราได้ยังไงเนี่ย หืม โอ้โห เข้ามานอนสบายใจเลยนะ เดี๋ยวเถอะ มีไม่กลัว มีมีปืน นี่ ไป โอ้โห นอนกลนเลยเหรอ ดูสิ ขอดูหน้ามันสิ อ้าว แต่ดีเองเหรอ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เอ้า อะไรอ่ะมิ โอ้ย
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดีลองใส่หน้ากากเล่นจะมี
ลูกตกใจเลย
โอ้
ใช่ไหมคะ เด็กดีลูกเด็กดี
มาเร็ว
เด็กดี
จุ๊บกันจุ๊บกันโอ้
เอ้ย
จุ๊บ ว้าวเอียงหัว
เอ้ยเอาหัวมุงเลย
พอดีเดี๋ยวดีเพิ่งได้หน้ากากมาใหม่ไงก็จะลองดูว่ามันมีไฟหรือเปล่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้ลองหน้ากาก
เออนี่ไงมันเปิดไฟได้เนี่ย
ไหน
เนี่ยเห็นไหมแต่มันเป็นสลับสีได้เนี่ย
โอ้โห
ชึบอย่างนี้ก็ได้ เป็นหน้ากากลูกเล่นแต่ว่าต้องใส่ถ่านนะนี่ไง
โอ้โห
เอ๊ะต้องใส่ถ่าน เออ
แล้วก็เอาไปลองเดินเล่นรอบบ้านเนี่ยนะ
ก็ลองเล่นดูทำไมเหรอมิกเป็นไรเหรอน้องยามินนึกว่านอนไปแล้วยังไม่นอนเหรอ
นอนได้ไงได้ยินเสียงอ่ะ
เฮ้ย
ก็ว่าอยู่
นี่ก็ลองเสื้อคลุมได้เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เสื้อคลุม
เสื้อคลุมอะไรสีแดงแป๊ด
เอาก็สั่งมาให้มันคู่กันไงเนี่ยจะปิดไฟแล้วเนี่ยปิดปิดปิดแล้ว ชึบ โอเคไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยเนาะ
จัสมินกลัวแทบตาย
กลัวเหรอ
นึกว่าคนบ้าที่ไหน
ไม่มีจริงหรอกครับไม่มีหรอกเด็กๆบ้าอะไรไม่มีใครเข้าเข้ามาใกล้บ้านเราหรอกเนาะ อยู่กับพ่อกับแม่ปลอดภัยอยู่แล้วแหละ อืมไปไปนอนไปนอนไปนอนบ๊ายบาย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 
บ๊ายบา ยบ๊ายบายค่ะจัสมินบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฝันดีนะคะเด็กๆ